ที่อาคารเก็บอัฐินี้นะครับ ก็จะมีช่องเก็บอัฐินะครับ ทั้งแบบเดี่ยวและแบบคู่เลยนะครับ แบบเดี่ยวนะครับก็คือจะมีราคาตั้งแต่นะครับ 30,000นะครับไปจนถึง 60,000 70,000นะครับ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของแต่ละชั้นนะครับ จะมีตั้งแต่ชั้น 1 ไปจนถึงชั้น 9 เลยนะครับ ถ้าเป็นชั้นระดับสายตาเนี่ยก็คือจะแพงที่สุดนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบคู่นะครับ ก็จะมีตำแหน่งของที่หันหน้าออกไปในหาน้ำนะครับ คือตามหลักฮวงจุ้ยจะเชื่อว่านะครับ บรรพบุรุษของเราจะได้มองไปนะครับ จะเห็นแบบโล่งๆ แล้วก็จะเห็นเงินเห็นทองเพราะข้างหน้าจะเป็นน้ำนะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งของที่หันหน้าเข้าหากันครับ จะเป็นแบบแปลงคู่แบบช่องแบบคู่เหมือนกัน ช่องคู่ก็คือสำหรับแบบสามีภรรยานะครับ ใช้งานได้2ท่านนะครับ ราคาก็จะมีตั้งแต่นะครับ 60,000 กว่าบาทไปจนถึง 160,000 บาทเลยนะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะดาวไว้ก่อนได้ถ้าเกิดยังไม่ใช้งานนะครับ แล้วก็ผ่อนไปได้สูงสุดถึง 24 งวดเลยนะครับไงลูกค้าสามารถที่จะมาเลือกช่องที่ต้องการได้เลยนะครับ วางแผนล่วงหน้าได้เลยนะครับ